ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซีรีส์ Noob to Pro animevanguards part ที่ หนึ่ง คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิป Noob to Pro คลิปแรกที่ผมทำขึ้นมา หวังว่าทุกคนจะ enjoy กันนะครับ เอาละเดี๋ยวเราไปเริ่มมาดีกว่า และตัวละครตัวแรกที่เราจะเลือกนะครับ ก็คือเอ่ออิจิโกะแล้วกัน ผมชอบอิจิโกะนะครับ อ่า นี่ เราได้อิจิโกะมาแล้วนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับที่ผมจะทำเนี่ยก็คือการเช็ค mailbox นั่นเองนะครับ เพื่อรับของฟรีอุ้ยตะกี้เราได้ของมาเยอะมากเลยนะครับ อ่า อันนี้ยังรับไม่ได้นะครับ ต้องเลเวล สามสิบ ก่อน อู้ ได้เพชรมา สามพันหกร้อย นะครับ เดี๋ยวมาดูตู้กันดีกว่า มีอะไรมา อืม ตู้นี้เนี่ยสำหรับผมเนี่ยเกือบดีนะครับ ตู้ตรงกลางเป็นอิตารุริ ข้างๆเป็นแลนเซอร์กับซงจินวูนะ อืม ผมสุ่มมาซะหน่อยดีกว่า อ่ะ ปึ๊บ อื้อหือ มา ตะกี้นี้นะครับผมไปปิด summon animation มานะครับ จะได้เปิดไวๆสักที ปึ๊บ อ่ะ มาดูกันดีกว่านะครับว่าเราเนี่ยได้อะไรมาบ้าง เอ่อ ตัวอะไรเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นตัวที่ได้จาก mailbox นะครับ อืม เราได้ตัวเริ่มต้นมาเป็นทางด้านของโกคู โนบาระ แล้วก็กอนนะ ผมว่าน่าจะใช้ได้อยู่ สองตัวนี้ เพราะฉะนั้นเข้าทีมมาเลย ไหนเช็ค quest หน่อยสิ quest quest เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะมี starting quest อยู่นี่ไง อ่า สุ่มนิสัยให้กับตัวละครเรา อ่ะ โอเค เป็น โอ้ มี reroll สิบเอ็ด อันเลย ผมสุ่มให้สปีดวากอนแล้วกัน คือผมอยากได้ fortune ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมี fortune ให้กับตัวเงินของเราเนี่ยจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับ อ่ะ โอ้โห โอเค ไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาสุ่มตอนมีเยอะกว่านี้ดีกว่านะครับ reroll stat ให้กับ unit โอเค reroll ให้กอแล้วกัน กดไป เรียบร้อย quest ต่อมาเป็น quest เอ่อ ชนะ story mode นะครับ เพราะฉะนั้นมา story เลย เอ่อ ผมไม่รู้ว่าผมจะชนะ Nightmare ไหวหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูกันดีกว่านะครับ มาเลย อืม เลือดเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดสิบ ผมคิดว่าผมไหวนะ เดี๋ยวเรารอมีเงินอัพโกคูก่อน อันดับแรกเปิด auto skip ก่อนเลย วางไป เรียบร้อยนะครับ บอสตายเรียบร้อย แล้วก็ complete ไปที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับ อืม ได้เพชรมา สองร้อยสี่สิบ แล้วก็ตอนนี้ผมคิดว่าเราน่าจะได้เบจิต้าแล้วนะครับ เดี๋ยวลองกลับล็อบบี้ไปดูซะหน่อย ไหนดูซิ นี่ ฮะ เดี๋ยวได้แล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อ นี่ไง มาแล้วตกใจหมด <laughs> ตะกี้กดเคมอได้ reroll มาอันเดียว ผมตกใจหมดเลย อ่ะ เอาเป็นว่าได้ตัวแบกต้นเกมของเราแล้วนะครับ ก็คือพี่บาเบ้ของเรานั่นเอง อ่ะ ใส่มาเลยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นสปีดวากอน ผมเนี่ยขาดตัวเงิน legend อีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอแบบตู้ดีๆกว่านี้มา เดี๋ยวค่อยหาดีกว่านะ เอาละ ตอนนี้มีอะไรบ้าง รู้สึกว่าตอนนี้หน้าที่ของผมเลยนะครับ ก็คือต้องเคลียร์ story อันนี้ให้จบนะครับ ต้องเคลียร์จบให้หมดนะอ่ะถ้างั้นไปกันเลย แน่นอนนะครับว่าเรามีป่าเบทั้งทีระระดับ nightmare ไปเลย สตาร์ท มาต่อกันที่ act ที่สองนะครับ เลือดมอนเริ่มต้นมี เจ็ดสิบหก โอ้ ชิวๆแบบนี้ แบบนี้ง่ายแล้ว ไม่ต้องทำอะไรแล้วอย่างนี้ ผมวางป่าเบตัวเดียวจบเลยนะครับ ปึ๊บ อืม วางไป เรียบร้อยนะครับ act ที่สองจบไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อยาวๆไปยัน act ที่หกเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราเดินทางมา act ที่หกแล้วนะครับ และ wave ที่สิบห้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะ มาแล้วนะครับบอสฟิเซอร์เลือด หมื่น ไม่เป็นปัญหากับเราเท่าไหร่นะครับ ผมว่าป่าเบเราน่าจะเคลียร์ไหวนะสำหรับฟิเซอร์ตัวนี้ อืม แปลงร่างมาแล้วนะครับ เลือด หมื่นสองพัน โอ้ย แบบนี้ชิลเลย เรียบร้อยนะครับ เคลียร์ไปอีกหนึ่ง stage นะครับสำหรับ stage ของดราก้อนบอลอ่ะกลับล็อบบี้กันดีกว่า โอเค เดี๋ยวเรามารับของจาก quest ซะหน่อยนะครับก็นี้อันนี้ได้สอง reroll นะครับ ตอนนี้เพชรเรามี สามพันเก้าร้อย แล้วนะครับ ตู้ใกล้จะรีนะ อีก เจ็ด นาที อันนี้อะไรอะ Battle Pass โอเค ตอนนี้เป้าหมายของผมนะครับก็คือต้องเลเวล สามสิบ นะครับ ผมจะได้รับไออันนี้ได้นะครับ จะได้ reroll สามสิบ อัน เพชร ห้าพัน นะ แล้วก็ได้เป็นเอ่อ Familiar นะครับของ animevanguards นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย ผมต้องรีบเลเวล สามสิบ นะครับผมคิดว่าเราเนี่ยน่าจะเลเวล สามสิบ ใน part นี้น่าจะทันอยู่ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงสุดสัปดาห์นะครับ มีคูณสอง เอ็กซ์ พี กับคูณสอง Challenge อยู่นะ เฮ้ย จะว่าไปลืมเลยนะครับ ผมเกือบลืม Challenge นะครับ ดูซิ มีอะไรที่เราสามารถลงได้หรือเปล่า อืม ลงไม่ได้อะอันเนี้ย เฮ้ย ลง Daily ได้นะครับ โอเค เราลง Daily Challenge เลยแล้วกัน Daily Challenge เราต้องรีบลงนะครับ ก่อนมันจะรีเป็นด่านยากๆ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นด่านง่ายอยู่นะ หลังจากตรงนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการลงไปเรื่อยๆนะครับ แต่พอผ่านไปสักพักเนี่ย ผมกลับรู้ limit ตัวเองนะครับ ว่าตัวเองเนี่ยยังลง Daily Challenge ไม่ไหวในตอนนี้นะครับ ผมจึงได้ตัดสินใจที่จะกลับล็อบบี้ไปเหมือนเดิมนะครับ ผมคิดว่าเราไม่น่าไหวนะครับ เดี๋ยว <laughs> กลับไปที่ล็อบบี้ก่อนดีกว่า คือจากที่ดูตะกี้นี้ผมคิดว่ายังไงก็ไม่น่าไหวนะ เพราะฉะนั้นเรามาทำให้ตัวละครของเราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นกันดีกว่านะครับ สามพันห้าร้อย takedown potential เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมจะสุ่ม stat ให้แล้วกัน เพราะว่า stat ป่าเบนี่ค่อนข้างที่จะแย่เลยนะครับ ไปไม่เร็วไม่เร็ว ขออนุญาตดู evo ซะหน่อย อืม ถือว่าใช้ของไม่เยอะมากนะครับ อ่ะ มี สิบเก้า reroll เดี๋ยวเราจะสุ่มนิสัยให้ป่าเบกันนะครับ สิ่งที่ผมอยากได้เนี่ยก็คือ Marksman ไม่ก็วิชนะครับ หรือว่า buff ลุงอะไรก็ได้นะ สัก buff หนึ่งที่เหลือก็ไม่เอา เอาที่บอกไปตะกี้นี้นะครับ ไปฮึบ อื้อหือหนังสือมา ดีสิ โอ้ โอ้โห Fortune <laughs> นี่ไงได้แล้วนะครับ ใช้ไปก่อน Marksman ช่วยได้อยู่นะครับ เพิ่มวง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็นี้ซื้อสัก สิบ อันได้ไหมอะ อัพเวลซะหน่อยแล้วกันนะครับ อืม ไอ ถั่วนี้ผมเก็บไว้อีโวป่าเบดีกว่านะ ผมจะไม่เอาไป feed นะครับ เรา feed แค่นี้ก็พอ เรียบร้อยนะครับ เลเวล ยี่สิบสอง อ้าว ทรงจินวูมาหน้าตู้ แต่ถามว่าโหดหรือเปล่า ผมมองว่าเฉยๆอะ เพราะว่ามันเป็นร่างที่ยังไม่ได้อีโวเป็น Vanguard นะครับ ผมว่าไม่ได้เก่งขนาดนั้น อะ แต่ก็เอาสักหน่อย เผื่อเราได้ตัวเงินระดับ Legend นะครับ เราเศร้าต่อไปก็ไม่ได้อะไรนะครับ ผมว่าผมน่าจะนี่ไงเต็มเลยนะครับ ว่าแล้ว เรายังมีของจาก Milestone ที่ยังไม่ได้รับอีกเยอะนะครับ โอเค ผมว่าผมไม่สุ่มละ รอตู้ที่มันแบบว่าเป็นตัวที่มันใช้งานได้จริงดีกว่านะครับ คือทรงเนี่ยมันเป็นตัวระยะยาวนะ มือใหม่เนี่ยตัวนี้ไม่ค่อยเหมาะนะครับ ยกเว้นว่าจะ อีโว เป็น Vanguard ซึ่งเราไม่สามารถลงดันมดได้ตอนนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ผมคิดว่าสิ่งเดียวที่เราเนี่ยจะทำได้นะครับ ก็คือการลง story act ที่สองนะครับ ไม่สิต้องเรียกว่า stage ที่สองนะ ลงไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลย ไหนแม่ไปเลย นี่ดูเบจิต้า Marksman ของผมนะครับ วง สามสิบเอ็ด ผมบอกเลยว่า โหดขึ้นค่อนข้างเยอะนะ พอมี buff เพิ่มระยะเข้ามานะครับสำหรับเบจิต้าของเรา ระหว่างนี้ก็เล่นไปยาวๆนะครับ ยันจบ act ที่หกเลยนะ เรียบร้อยนะครับ act ที่หนึ่ง และ บูม เรียบร้อยนะครับ ปลดล็อก Legend Stage Sand Village มา ตอนนี้เรากลับมาที่ล็อบบี้กันอีกครั้งหนึ่ง ผมจะกดรับทุกอย่าง ที่สามารถรับได้ อู้รอบนี้ได้ห้า reroll เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาซื้อของอัพเวลให้ป่าเบสักหน่อยนะครับ นี่ช็อกโกแลตเหมือนเดิมเลย สิบอัน เฮ้ย นายมาเปิดประตูอะไรเนี่ย
ในขณะที่ผมกำลังอัพเลเวลเบจิต้าอยู่ จู่ๆก็มีชายปริศนาชวนผมลงประตู Winter เฉยเลย เขาเนี่ยเปิดประตูยัดหน้าผมรัวๆเลยนะครับ แล้วก็บอกให้ผมเนี่ยจอยประตูเข้ามา
เหมือนมีคนมาเปิดประตูนะครับ เหมือนเขาจะเชิญชวนให้ผมเข้าไป ผมพิมพ์ไปเลย มี noob join โอเค จอยก็ได้ คุณผู้ชมครับ จู่ๆผมก็มาเล่นประตู Winter แบบงงๆนะครับ เจอ ชายปริศนา ชวนผมเข้ามานะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจะให้ผมเข้าเข้ามาทำไมนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้โหดนะ เอ้ยเราก็ตามน้ำไปนะครับ เล่น <laughs> เล่นไปเรื่อยๆแล้วกัน จบตานี้ผมว่าผมจะออกครับ เพราะผมคิดว่าเพื่อนไม่น่าจะเล่นต่อแล้วนะ เพราะฉะนั้นเรากลับไปที่ล็อบบี้ดีกว่า โอ้โห ประตูนี้มาทีเครียดเลย ตรงกลางเป็นชื่ออะไรนะ โชโซ ใช่ไหม ข้างๆเป็นวาเลนไทน์กับ เอ่อ โจโกนะครับ แน่นอนว่า <laughs> ตัวพวกนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ มันเป็นตัวที่ตก meta ไปหมดแล้วนะ สามตัวนี้นะครับ ไหนขอดูนี้หน่อย อุ้ย เลมมาว่ะ เดี๋ยวปิด auto sell ก่อน เผื่อได้ skin คริสต์มาสนะครับ ไป อืมอ๋อหอ อันนี้เข้าใจได้นะครับ เพราะว่าเราสุ่มได้แค่ ยี่สิบ รอบนะคุณผู้ชม โอเค ด่านต่อไปที่เราจะไปลงเนี่ยก็คือด่าน Double Dungeon นะครับ แต่ก่อนที่เราจะลงเนี่ย ผมขออนุญาตอัพเลเวลให้ป่าเบก่อนแล้วกัน ตุ้ม โอ้ เวลสามเก้า สุดยอด มาครับ ตอนนี้เราอยู่กันในด่าน Double Dungeon แล้วนะ ยาวๆไปนะครับ ยัน act ที่หกเลย ตีไปเลย และก็เรียบร้อย ปลดล็อก Register Double Dungeon เอาไว้หาอีกิจหน้านี้ อ่ะ กลับล็อบบี้กันดีกว่าครับ โอเค เราได้ของรางวัลมาค่อนข้างเยอะเลย รับให้หมดนะครับ รับให้หมด แล้วก็ตอนนี้เนี่ย เราเลเวลสิบแล้วนะครับ รับจากเลเวล milestone ได้อีกอันหนึ่งไป รับไป Battle Pass กิโลหนึ่งอัน อุ๊ย กดผิด อืม อีกครึ่งชั่วโมงนะครับ ตู้รี ตอนนี้ผมคิดว่า story อีก สี่ stage ที่เราเหลืออยู่เนี่ย ผมอาจจะลงไม่ไหวนะครับ เพราะว่า damage หรือ ดี พี เอส ของผมเนี่ยไม่พอนะครับ คือถ้าอยากให้ผมลงไหวเนี่ย ผมต้องไป อีโว เจ้าเบจิต้าเพิ่มนะครับ หรือว่าไปหาตัวดีๆมาอีกตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็ทางที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือผมควรจะไปจุ่มที่ เอ เอฟ เค Chamber นะครับ แล้วก็รอตู้ดีๆมานะ แต่ว่าก่อนเราจะไปเนี่ย ขออนุญาต reroll stat ให้ป่าเบก่อนแล้วกัน ไป โอ้ย C บวก สุดยอด สุดยอดมาก โอเค ดีครับดี ได้ C บวกนะครับ อ่ะ โอเค คุณผู้ชม เจอกันนะครับ ตอนที่มีแบนเนอร์ดีๆเนี่ยเข้ามา เดี๋ยวผมจะออกมาสุ่มนะ
หลังจากที่ผมเนี่ยเข้าไป เอ เอฟ เค ใน Time Chamber ก็ได้เพชรแล้วก็ของขวัญมาจำนวนหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเคนปาจิเข้าตู้นะ ผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ดีอยู่นะครับ แล้วก็ อีโว ง่ายด้วย เพราะฉะนั้นเราเนี่ยจะสุ่มหาหัวหน้าเคนปาจิกันนะครับ ผมคิดว่าเราน่าจะได้ใช้เยอะนะ ถ้าเกิดว่าเราได้พี่แกมา คุณผู้ชมครับ หลังจากที่ผมเนี่ยสุ่มไปสักพักนะครับ ผมไม่ได้เคนปาจินะ ผมได้เดลต้า คืออะไร ในตู้นี้ไม่มีเลยนะ เออ มาได้ไงเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรามาสุ่มกันต่อดีกว่านะครับ เรื่อยๆเลย นี่มันจะการันตีสองรอบติดไม่ได้นะ เกม ขอหน่อยเถอะขอร้อง yes ในที่สุด โอ้ย เล่นผมแบบเพชรหมดอะ เกือบหมดนะครับ หรือหมดไปแล้วก็ไม่รู้ กว่าจะออก อ่ะ เราได้ เอ่อ เคบจิแล้วนะครับ เดลต้าเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าได้ใช้นะ ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่ามัน อีโว ยากนะ เพราะว่าเราเนี่ยต้องไปลงเลดซิตนะครับ เพื่อที่จะเอาของ อีโว ของน้องมานะครับ เพราะฉะนั้นเอาไว้ก่อนละกัน ตอนนี้ผมมีของขวัญอยู่ หกหมื่น นะครับ เดี๋ยวเรามาซื้อรีโลสักหน่อยดีกว่า หกหมื่น นี่ได้เท่าไหร่นะ โอเค สี่สิบเอ็ด อันนะครับ เอาละ ตอนนี้เรามีรีโลเท่าไหร่ แปดสิบเจ็ด อัน เออ ผมอยากได้ buff ลุงจัง แต่อันนี้มันก็ดีนะ แหม ถ้าออก buff ลุงสักอันนี่ผมเก็บเลยนะ อะไรก็ได้อะตอนนี้ หุย โอ้โห สุดยอด โอเค สุดยอดมากนะครับ เราได้ อีเทเรียล เคปาจิ อื้อหือ สุดเลย เดี๋ยวขอดูหน่อย ตัวนี้ใช้ของ อีโว อะไรบ้าง เอ๊ะ ทำไมไม่เป็นโมนาดวะ นี่ อีโว ง่ายมากนะครับ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย น่าจะ drop จาก Act หนึ่ง ไม่แน่ก็ Act สอง ของ Story Beat นะครับ บางทีเราอาจจะเคลียร์ไหวก็ได้นะ ไหนดูป่าเบหน่อย อืม มันพอๆกันเลยนะ ผมว่าของของใช้ อีโว นี่พอๆกันนะครับ อืม ไม่ได้ต่างกันมาก เดี๋ยวเราหา Fortune ให้ Speed Wagon ต่อนะครับ การที่ผมสุ่มตัวเงินเนี่ย สิ่งที่ผมกลัวที่สุดเลยก็คือ buff ลุงออกนะครับ จริงๆ buff ลุงอ่ะ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะ เออ ศูนย์จุดหนึ่ง นี่ถ้าออกตัวเงินนี่คือ น่าจะท้อเป็นหวั่นนะครับ แต่ Fortune ออกก่อนได้ไหม เหมือนเซิร์ฟนี้ เอ้ย นี่ไงออกแล้ว สุดยอดมาก เราได้ตัวนี้มา เอ่อ ชื่ออะไรนะ ทาคาโรดะ ผมคิดว่าตัวนี้เราอาจจะยังไม่ได้ใช้ปะ เพราะฉะนั้นเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน ที่เหลือเก็บเอาไว้นะครับ โอเค ตอนนี้ได้ Ethereal เคบาจิมานะครับ แล้วก็ Speed Wagon ที่เป็น Fortune เดี๋ยวขออนุญาตล็อกไว้ก่อนแล้วกัน อ่า สุดยอดนะครับวันนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะพยายามไปเคลียร์ Story Beat แล้วกัน ก่อนเราจะไปเคลียร์ Story Beat นะครับ ผมอยากจะ เอ่อ อัพเลเวลป่าเบอะ สามสิบ อันได้ไหม ได้ ซื้อ ยี่สิบ ใช้เท่าไหร่ หมื่นสี่พัน โอเค หลังจากที่เราเนี่ย อัพเวลป่าเบแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปลง story เรื่อง Beat กันนะครับ ไหนเอ่ย นี่ อ๋อ Act หนึ่งเป็นอุราฮาระเหรอ Act สองน่าจะเป็นของเคบาจินะครับ ไหน map เลย น่าจะไหว เอ่อ เอาไหนเดีย นี่แล้วกัน ตอนนี้ wave สิบห้าแล้วนะครับ บอส ดูซิว่าเราจะสามารถฆ่าบอสได้หรือเปล่า ผมว่าน่าจะไหวนะ หรือเปล่า มันจะหลุดไหมเนี่ย ขอร้องละ อ๋อ น่า โอเค หลังจากที่ผมเนี่ยไป up level ให้เคปาจิมา แล้วก็เปลี่ยน buff ให้ป่าเบนะครับ เดี๋ยวเรามาแก้มือกันสักหน่อยดีกว่าตะกี้นี้ด่านบีดใช่ไหม Nightmare นะครับ Let's go ผมบอกเลยนะครับว่าตานี้ไม่มีพลาด ต้องบอกเลยนะครับว่า ตาตะกี้เนี่ย ผมว่าเราเนี่ยแอบประมาทไปนิดนึงนะครับ ผมรู้สึกว่าตาที่แล้วผมอัพตัวเงินน้อยเกินไปนะครับ ตานี้ผมยับ Speed Wagon ให้ตันทุกตัวเลยนะ โอเคครับ ตอนนี้เราอัพ Speed Wagon ตันทุกตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาโฟกัสที่ ป่าเบ้ดีกว่า โอเค wave ที่สิบ วางเคบาจิซะหน่อย อู้ damage แรงใช้ได้เนี่ย อันนี้ขนาดเลเวลสามสิบเจ็ดนะครับ เรียบร้อย ก็ไม่เท่าไหร่นี่นา อุ๊ยกูได้หมวกคิสเกะตั้งแต่ตาแรกเลย โอ้โห หวังว่าดาบของเคบาจิจะ drop ตาแรกแบบตะกี้เหมือนกันนะ เออ จะดวงดีไปไหน โอเค ชิวๆเลยนะครับ โอ้โห ดาบของเคมาจิไม่ drop เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ขออนุญาตเช็คสักหน่อยแล้วกันว่ามัน drop act ที่สองจริงหรือเปล่า อ่ะ ในเมื่อมัน drop act ที่สองครับ เดี๋ยวผมจะเล่น act ที่สองยาวๆแล้วกันจนกว่าเราจะได้ดาบของเคมาจินะครับ เราจะเล่นในความยากระดับ easy แล้วกันนะครับ นี่ไงได้แล้วนะครับ สองตาเท่านั้น ชิวๆ ตอนนี้เราได้ดาบของพี่ใหญ่เคมบาจิมาแล้ว โกคูมา โอ้ย น่าสุ่ม น่าสุ่ม ผมว่าเราควรสุ่มอะโกคู แล้วก็ข้างๆตู้มีอิจิโกะด้วยนะครับ โอ้เศร้าจัดเพชรหมดแล้วนะครับ <laughs> อืม ผมจะทำอะไรต่อดีนะ อ๋อ ผมคิดออกแล้ว ผมว่าเราไปลง เอ่อ story ด่านชิบูย่ารอดีกว่านะครับ ผมคิดว่าตอนนี้ผมน่าจะไหวแล้วนะ โหมด Nightmare ทั้งหมด หก act น่าจะไหวนะครับ เพราะฉะนั้น let's go ตายเถอะ นั่นแหละ เรียบร้อย ตอนนี้เราเดินทางมาถึง wave สิบห้า ของ act ที่หกแล้วนะครับ บอสก็ใกล้จะออกมาแล้วนะ นี่มาแล้วนะครับ มาฮิโตะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ตัวนี้จะมีสองร่างนะครับ อันนี้เป็น ร่างแรกนะ แล้วก็เดี๋ยวพอเลือดเขาใกล้หมดเขาจะแปลงร่างนะครับ เรียบร้อยนะครับ เลือดแสนแปดเหรอ อืม อาจจะไหวมั้ง เราก็ปล่อยให้ป่าเบตีไปนะครับ
เรียบร้อย จบเรียบร้อยครับสำหรับ story ชิบูย่าคุณผู้ชมตะกี้นี้นะครับ ผมรอ challenge รีนะครับ ปรากฏว่า challenge รายสัปดาห์เนี่ย รีเป็น story stage สาม act ที่สองครับ ซึ่งหมายความว่าผมสามารถลงได้นะครับ แล้วก็ผมคิดว่าผมน่าจะลงไหวด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันนะว่าจะไหวหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเราลงผ่านเนี่ย เราจะพลิกชีวิตได้เลยนะครับ จาก Weekly Challenge อันนี้ Let's go หลังจากตรงนี้เนี่ยก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ไม่ติดปัญหาอะไร อาจจะเป็นเพราะว่าการอัปเกรดทีมผมเนี่ยทำให้การเล่นเนี่ยมันง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับ ตอนนี้บอสออกมาแล้วนะครับ เลือด สองแสนสี่ น่าจะชิวๆอยู่นะ เรียบร้อยครับ ดูดูดูของรางวัลที่เราได้ โอ้โห รวย รวยจัด เดี๋ยวเรามาดูกันสักหน่อยดีกว่าว่าเคมปาจิของเราขาดอะไรถึงจะ อีโวได้ตอนนี้ อ๋อ มีเกือบครบแล้วนะครับ ขาดไอ้นี่ Red Ascent แล้วก็ตรงนี้ใช้เงิน หมื่นห้าพัน แล้วก็ Take Down ห้าพัน Take Down นี่ฟาร์มไม่ยากนะครับ แต่ตอนนี้ Red Ascent Red Ascent ใช่ไหม น่าจะ craft ได้นะ หลังจากตรงนี้ไปนะครับ ผมได้แต่หมกมุ่นอยู่กับการ อีโว เคมปาจิให้ได้ ผมเนี่ยทั้งลง Challenge ลง Infinity เพื่อไปฟาร์ม Take Down กับเคมปาจินะครับ จนในที่สุดนะครับ ผมเนี่ยสามารถ อีโว เขาได้สักที เอาละ ตอนนี้เคมปาจิของผมเนี่ยฟาร์ม Take Down ครบ ห้าพัน เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะ อีโว ขออนุญาตสุ่ม stat ให้ก่อนแล้วกัน เพราะว่า stat ของเขาเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ปุ๊บ อื้อหือ ถามว่ามันดีหรือเปล่า มันก็ดีแหละ แต่ว่าเอาอีก เอาอีก ป่าเบอะ ป่าเบเอสไป โอ้ โอ้ ได้ Z แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมโอน stat ไปให้มันจะไอ้นี่อะดิ เงินผมจะไม่พอนะครับ เอาเป็นว่าเรา อีโว ก่อนแล้วกัน เอามาใช้ชั่วคราวนะครับ อีโว ตูม เรียบร้อย เคมปาจิของเรา อีโว ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนั่นเอง โอเคครับ สำหรับ Noob to Pro part แรก ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน สำหรับ part นี้เนี่ยเราได้อะไรมาเยอะมากเลยนะครับ อย่างเคมปาจิ Ethereal แล้วก็ได้ อีโว เขาขึ้นมาด้วยนะครับ และ Fortune Speed Wagon นะครับ ถึงคลิปนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ขึ้นเวล สามสิบ ตามที่หวังไว้นะครับ แต่ผมมั่นใจว่า part หน้าเราจะเลเวล สามสิบ แน่นอน โอเค เจอกันใหม่ part หน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye